กำลังรออยู่ รอบนี้ใส่กล้วยด้วยนะ แต่เหมือนญี่ปุ่นจะแข็งกว่านี้ปะ
หรอ
อร่อยไหม อากาศร้อนแบบร้อนดีมาก ขออภัยในเสียงต้มน้ำต้มน้ำอยู่ เดี๋ยวจะมาลองชิม overnight oats ที่ทำไว้เมื่อวานก่อน เคี้ยวถูกบลูเบอร์รี่ อร่อยมาก สดชื่นมากอย่าง fresh เลย
นำเรื่องเนี้ยไปเล่าบ้างครับเพราะว่าน่าจะเป็น
เราจะมากิน overnight oats ที่ทำไว้เมื่อวาน จะแดน รอบนี้ใส่กล้วยด้วยนะ รอบที่แล้ว อันนี้รอบที่สองที่ทำ รอบที่แล้วไม่ได้ใส่กล้วย ขออภัยในเสียงเครื่องซักผ้า เพราะว่าเพิ่งซักผ้า แต่จะมา fit check
คือตรงที่กินมันนิดเดียว
ค่ะ เอาที่สบายใจ
แล้วอยู่นี่ยิ่งเปลืองโดยใช่เหตุนี้ไงเข้าใจปะ ซื้อของกินแต่สั่งมาจากเมืองไทยมันก็สั่ง แหนมตุ้ม
แหนมตุ้ม
น้ำจิ๋วอ่ะ
เออ
อร่อยไหม
อร่อย
ของอะไรพี่น้
ของอะไรไม่รู้แต่อร่อย ไม่อร่อยสอขอนแก่นพี่บอกมันไม่อร่อย อยู่นะน้ำจะฝากไปให้
บ้านเราเลย
แหนมทั้งแท่งแท่งแท่งประมาณ
หวาน ก็รู้สึกว่ามันหวานอยู่
ก็คืออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ ตอนนี้กำลัง ทำ กำลังรออยู่ ก็เลยเชื่อมกับโทรศัพท์ไว้เฉยๆ อินเทอร์เน็ตมาสักที เพิ่งมาเมื่อกี้เลย เดี๋ยวปริ้นงานก่อน เพราะว่าปริ้นงานค้างไว้เมื่อเช้าแล้วกระดาษหมด วันนี้แดดดีมาก อากาศร้อนแบบร้อนดีมาก ไม่เหนื่อยนะ ชินหรอ
แถวยาวถึงเนี่ย
What? แต่เหมือนญี่ปุ่นจะแข็งกว่านี้ปะ
เนาะ
แข็งแล้วแบบเกรียมกว่านี้ เหมือนเคยไปกินเนาะ เพราะยังเราไม่ค่อยอร่อย
อร่อยไหม
อันนี้มันว่าถั่วแดงมันจะอร่อยกว่า
เนี่ย ถึงว่าเนาะอะไรที่มันกินในออสโลมันจะไม่ค่อยอร่อย
ถั่วแดงอร่อยมาก อร่อยกว่าวานิลลา
เรื่องนี้แต่มันไม่มามันทำงาน
อ๋อ
อืม ห้องสวย สะอาดมีไก่
feel เมืองไทยอ่ะ
ไม่ได้ขายข้าวผัดกะเพราแต่ไม่เผ็ด เธอพี่อะ
ใส่ชุดแม่
เหมือนท้องไม่ได้ท้องเลยนะ
อ๋อสวยดาราท่านหนึ่งขอถ่ายรูปด้วยนะคะนี่
นี่ค่ะ
จะเป็นคล้ายๆกระเป๋าโบลิ่งที่สามารถสะพายไหล่ได้ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล มากับน้อง นี่ด้วย สะพายข้างก็ได้หรือสะพายก็ได้ แต่ต้องปรับสายลงมาอีกหน่อยนะ เขาให้น้องนี่มาด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารัก แล้วก็ซื้อ ที่ตั้งโทรศัพท์ โทรศัพท์ชาร์จ
ทั้งหมด
เธอไปได้ไหม ฉันไปหมดเลย สี่หรือห้า
สี่ห้าก็ได้
จะไปกี่โมง โอเคพี่แพร
เสื้อไม่คืนเหรอ
ใส่ไปเลย
พรุ่งนี้ไปวัดกันไหม
เขาไปกับพี่แพรไปเปล่า
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปแล้วค่ะ
Mika, Mika, Mika,
บ๊ายบายค่ะ
Mika.
Kose dere videre
ค่ะ
Klem, klem, klem.